ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เบื้องหลังฝังน้ำตาของดาร์วิน นูนเญซประวัตินักเตะโดยตัวเทพฟุตบอลลิเวอร์พูลเตรียมทุบสถิติไม่อยากให้ยืดเยื้อ นักเตะเองก็มีใจ ไม่อยากให้ยาวนาน แฟนบอลก็สมหวัง ไม่อยากให้มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือ ของมันร้อนครับ ต้องรีบปล่อยแล้ว เพราะใครๆก็ต้องการ นี่คือการซื้อที่อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลไม่เชื่อรอดู นี่คือคลิปตัวเทพ remaster และอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับตัวเทพฟุตบอลมีเพจนี้เพจเดียวช่องนี้ช่องเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ มาแบบแน่นๆ ฟอร์มแบบแล่นๆ ยิงคมแบบแม่นๆ ตัวนี้มาแรงแบบจัดๆครับดาร์วิน นูนเญซศูนย์หน้าฟอร์มร้อนของเบนฟิก้าสื่อเขียนข่าวรายงานกันคีย์บอร์ดแทบพังเพราะสถานการณ์ดูเหมือนจะพลิกผัน กลับไปกลับมา คลิปนี้มาชมมาฟังมาสนุกสนานเคล้าน้ำตา กับเรื่องราวของดาร์วิน นูนเญซเปิดราคามาหนาวสั่นกันเล็กน้อยเพราะเบนฟิก้าพร้อมปล่อยใน rate 80 ล้านยูโรไม่รวม add-on แรงไหมราคานี้ก็พอตัวครับ แต่ถ้าดูภาพรวมแล้วไม่หรอกมันก็เหมาะสมอยู่นะ เพราะอะไรก็เพราะว่านูนเยสเนี่ยไม่ธรรมดาดัดดาทั่วไป อันนี้แน่นอน ดูจากไฮไลท์มันๆ เห็นลีลาการเล่นแล้วนูนเยสนั้นปราดเปรียว รูปร่างรูปลักษณ์ก็สง่างามเหมาะสมกับตำแหน่งที่รับผิดชอบ และที่เจ๋งก็คือเขายืดหยุ่นปรับวิธีการเล่นได้หลากหลายบนแผงหน้า ในมิติที่เขามี มันทำให้เขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าไปแบบเร้าใจ มันคือสมดุลที่สมส่วนดูไม่ขัดลูกตา ดูไม่เกะกะน่ารำคาญ ส่วนสูง 187 เซนติเมตรสะโอดสะองไม่มีไขมันแทรก เต็มไปด้วยมัดกล้ามที่เป็นขุมพลังของการเคลื่อนที่ มันทำให้เขาอัดบอลได้อย่างดุดัน มันทำให้เขายิงบอลได้แบบหนักหน่วง นอกจากนี้เขายังมีเทคนิคที่เลิศเลอและเซนส์เกมรุกที่ยอดเยี่ยมมาปั่นรวมกันเข้าไปอีก หลายครั้งที่เราจะเห็นนุนเยสยิงแบบ classic score หลายครั้งมันคือการอัดตูม และอีกหลายครั้งมันแสดงให้เห็นถึงความใจเย็น หลายครั้งเป็นการไล่กวดบอลโดยใช้ร่างกายที่แข็งแกร่ง ก่อนที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็ยิงใส่ประตูไปง่ายๆ จังหวะในการวิ่งเข้าพื้นที่สุดท้าย จังหวะในการเคลื่อนที่นั้นก็น่าสนใจ ความใหญ่และความไวของเขาพร้อมป่วนพร้อมฉีกทุกแผงหลัง จังหวะเร่งของเขาก็ยอดเยี่ยม มันคือความเร็วสูงที่ส่วนสูงเขาไม่เป็นอุปสรรค สื่อนอกบางแห่งเปรยๆไว้ว่าใกล้ๆกับประธานเป้ก็สามารถพูดได้ แต่ก็ยังไม่ได้อวยเวอร์อวยวังอะไรขนาดนั้น เพราะ Scout Report ยังมองกันว่าเขายังเล่นลูกกลางอากาศได้งันๆ ความสามารถรวมทั้งหมดยังห่างไกลจากพวกหัวกะทิพอสมควร และวิธีการเล่นนั้นการเล่นแบบตัวจบสกอร์ในกรอบเขตโทษยังไม่แจ่มมาก ข้อด้อยอีกอย่างก็คือการเล่นที่เดาทางได้ไม่ยาก และบางทีมันดูฝืน เขามักจะยิงเมื่อจังหวะนั้นควรจะจ่าย หรือไม่ก็จ่ายเมื่อจังหวะนั้นควรจะยิง อันนี้ไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับ มีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับนูนเยสแบบนี้จริงๆ นูนเยสยังมีบางอย่างที่ต้องปรับปรุง เพิ่มเติม แก้ไขเช่นกัน โดยเฉพาะถ้ามาเล่นในอังกฤษสภาพแวดล้อมบรรยากาศสโมสร ทุกอย่างเป็นสิ่งที่เขาต้องปรับตัวและต้องปรับให้เร็ว เพราะมันจะต่างอย่างมากกับที่เบนฟิก้าลีกโปรตุเกสที่เขาร่ายฟอร์มเทพ ซึ่งเรื่องพวกนี้มันปรับกันได้ครับ มันต้องใช้เวลาหมักบ่มให้ได้ที่ ทั้งหมดทั้งมวลมันรวมๆกันได้เป็นค่าตัวที่เหมาะสมที่ 100 ล้านยูโร รวม add-on นูนเยสนั้นมากระตุกจิตกระชากใจแฟนบอล เอาเป็นว่าแมตช์ที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างแล้วกันนะครับ คือแมตช์ที่นูนเยสยืนท้าล่าสกอร์ในวันที่เบนฟิก้าพบกับลิเวอร์พูล แมตช์นั้นมันเกิดขึ้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย นูนเยสมีสกอร์ทั้งไปและกลับแม้เบนฟิก้าจะแพ้ แต่นูนเยสชนะใจคล็อปและแฟนบอลลิเวอร์พูลไปเรียบร้อย คล็อปเองก็ตอบสื่อในเชิงบวก เมื่อถูกถามถึงฤทธิ์ที่นูนเยสเพิ่งแผลงไป เพราะวันนั้นนูนเยสแสดงออกมาครบครับ ทั้งพละกำลังทางร่างกาย ความรวดเร็วที่สร้าง damage ให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างมากมาย และมีศักยภาพที่มองแล้วสามารถตัดสินหลวมๆได้ว่า ถ้าไม่ใจแตกออกลูกเกเรทำตัวเกตุง เขาจะมีอนาคตที่สดใสบนเส้นทางนี้เป็นแน่ และก็ดูเหมือนจะวางใจได้เลยครับ เพราะนูนเยสเป็นที่ยืนยันจากบุคคลรายล้อมว่า เขาเป็นคนเรียบๆ สบายๆ ไม่หรูหรา ฟู่ฟ้า บ้าแสงแต่อย่างใด เพื่อนสมัยที่เคยเล่นด้วยกันที่อัลเมเรียเคยพูดถึงเรื่องนี้ ว่านูนเยสนั้นเป็นคนค่อนข้างเงียบ แต่ก็เป็นมิตร ดูเป็นคนไม่กังวลว่าเปลือกนอกมากราคา ที่เขาได้มาจากฟุตบอล จะเปลี่ยนข้างในใจของเขาให้เป็นไปทางอื่น นอกจากการเล่นฟุตบอล เพื่อนเคยเห็นว่านูนเยสซื้อมือถือธรรมดาธรรมดามาใช้ แทนที่จะเป็นรุ่นท็อป มันก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าเงินทองต้องมากมาย แต่ทำไมเอาแค่นี้ นูนเยสก็แค่ตอบง่ายๆว่า แค่นี้ก็พอเลยครับพี่ ผมแค่เอาไว้โทรออกหาแม่น่ะ หรือตอนที่มาสเปนใหม่ๆ นูนเยสก็ไม่ได้เมาปริบไปซ้อม หรือทำตัวเหลวไหล เขาจ้างผู้เชี่ยวชาญทางสภาพร่างกาย ให้มาดูแลเขาส่วนตัวกันไปเลย ทั้งนักโภชนาการ ทั้งโค้ชฟิตเนส จ้างมาเพื่อต่อยอดในอาชีพ ซึ่งมันก็ต้องส่งผลอยู่แล้วครับ ทั้งมุ่งมั่น ทั้งทุ่มเทในหน้าที่การงานแบบนี้ และที่สำคัญคือ เขาพยายามศึกษาเทคนิคอย่างตั้งใจ ปรับปรุงข้อบกพร่องเพื่อการเล่นที่ดีขึ้นและดีขึ้น นี่เรื่องจริงนะครับ และนี่ก็เป็นแค่เพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตที่ถูกบันทึกไว้ เพราะอะไรที่ทำให้เขาทุ่มเทกับอาชีพนี้ขนาดนี้ เพราะอะไรที่ทำให้เขารักอาชีพนี้และไม่อยากเสียมันไปเลย เพราะว่าวันที่ผ่านมาในวัยเด็กมันยากลำบากเหมือนกัน จากครอบครัวที่รุ่นปู่รุ่นตาอพยพกันมาจากสเปน มาแสวงหาโอกาสใหม่ นูนเยสยากจนครับ ครอบครัวพ่อนั้นเป็นคนงานในไซต์ก่อสร้าง ไม่แน่ใจครับว่าทำได้แค่ไหน แต่มันถูกระบุไว้ว่าพ่อเขาต้องทำงานทั้งวัน แต่ได้ค่าจ้างที่น้อยมากๆ แม่ของเขาช่วยเหลือครอบครัว ด้วยการเก็บขวดใช้แล้วตามถนนแล้วนำไปขาย นั่นคือความทรงจำในวัยเด็กของเขา เขาเติบโตมาในหมู่บ้านเล็กๆของอุรุกวัย ถิ่นฐานที่ครอบครัวนี้เลือกอยู่ ก็ที่ดินถูกที่สุด อยู่ใกล้แม่น้ำสายหนึ่ง เพราะว่ามันน้ำท่วมตลอด ถ้าภัยธรรมชาติโหมกระหน่ำ หลายครอบครัวสูญเสียสมาชิกในบ้าน หรือไม่ก็สูญเสียบ้านไปเลยก็มี ที่ตรงนั้นติดอยู่กับชายแดนของประเทศบราซิล ในละแวกนั้นไม่มีอะไรให้หลงไหลเท่ากับฟุตบอล สิ่งที่พ่อกับแม่เสียสละให้นูนเยสทำตามความฝันนั้นเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยลืม เขาไม่มานั่งฟูมฟายกับความลำบาก เมื่อตั้งใจจะมาทางนี้แล้วก็ซัดให้สุดแรงไปเลย นูนเยสมีพี่ชายอีกคนครับ ตอนเด็กๆ เขาเป็นเด็กเงียบๆ ขี้อาย แต่ลึกๆนั้นมีไฟที่อยากจะเป็นเลิศ อยากให้ครอบครัวสุขสบายกว่าที่เขารับรู้ ไฟฝันนี้มันพุ่งพล่านอยู่ตลอดเวลา รสชาติของความหิวโหย ยามเข้านอนโดยไม่มีอะไรตกถึงท้องยังฝังลึก วันไหนถ้าแม่ขายขวดหาเงินไม่ได้ ก็วันนั้นเลยครับที่เขาต้องอดทน ถ้าแม่ขายขวดได้สตางค์มาหน่อย ท้องก็จะอิ่มบ้าง ตอนนอนก็จะไม่ต้องทรมานนัก แต่เขาก็รู้ดีครับว่าคนที่หิวที่สุดไม่ใช่ตัวเขาหรอก แต่เป็นคุณแม่ของเขาต่างหาก เพราะคุณแม่นูนเยสได้บอกว่ายังไงยังไงก็ต้องเขาและพี่ชายได้กินก่อน และบางครั้งแม่เองก็ไม่ร่วมวงกินข้าวด้วยกัน แต่เลือกที่จะอดเพื่อให้ลูกๆนั้นอิ่ม นั่นคือภาพจำในวัยเด็กของนูนเยส เขาจำได้ว่าคุณแม่ทำอะไรเพื่อเขาบ้าง เด็กชายนูนเยสบางครั้งก็ไปโรงเรียนแบบไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวัน เพราะค่าขนมที่ได้มันก็ไม่ได้มาก หากวันไหนโชคดีหน่อยก็มีอาหารเย็น นูนเยสรอดมาได้ยังไงในวัยเด็ก ก็เป็นเพราะเพื่อนในชั้นแบ่งอาหารให้กับเขาครับ เสียงออดดังก็เอาแรงวิ่งไปอยู่ในโลกของตัวเองเลย โลกนี้ก็คือโลกฟุตบอล นูนเยสตั้งใจให้ฟุตบอลเปลี่ยนชีวิตเขา ตั้งใจให้มันพาเขาออกจากความมืดมน ช่วงต้นปี 2000 เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับครอบครัวนี้ก็ผ่านพ้นไป มาถึงตรงนี้ภาคค่อนข้างยากนะครับ ใครที่กำลังยากลำบาก อดทนแล้วกัดฟันสู้นะครับ ยอมแพ้ได้ แต่อย่ายอมจำนนกับชีวิต จะหมดหวังกับอะไรก็ได้ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังกับตัวเองนะครับ อย่างน้อยถ้าเพื่อนๆยังสู้อยู่ อนาคตก็ต้องดีกว่าวันนี้แน่ๆ พี่ชายของนูนเยสต้องเลิกเล่นฟุตบอลไปก่อนครับ แต่ไม่มีระบุถึงสาเหตุ นูนเยสจึงสัญญากับตัวเองตั้งแต่เริ่มเลยว่า ถ้าเขาได้โอกาส เขาจะทำสิ่งนี้เพื่อครอบครัว แรงผลักดันนี้ไม่มีวันหมดครับ ถ้าเราตั้งใจทำอะไรเพื่อคนที่เรารักจริงๆ ชีวิตลูกหนังของเขาก็ยังนับว่าโชคดี เพราะโค้ชคนแรกในชีวิตนั้นดีกับเขามาก สอน สั่ง ฝัง วิธีการเล่นที่ดีลงไปในหัวของเขา โค้ชช่วยหางานให้แม่ของเขา และก็ยังพยายามช่วยเหลือครอบครัวของเขาด้วย ในวันที่ลำบากที่สุด แต่แกก็จากไปก่อนที่จะได้เห็นเขาเป็นผู้เล่นระดับนี้ในวันนี้ครับ อายุได้ 14 ก็ถึงเวลาเติบโต นูนเยสเดินทางครั้งใหญ่ เพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการฟุตบอลอุรุกวัยมาเยี่ยมชมฟุตบอลโรงเรียนของเขา รูปร่างปราดเปรียวของนูนเยสไปเข้าตาแมวมองท่านนั้น และนูนเยสก็ได้เล่นในระดับเผาผลาญจนทั้งสนามราบเป็นหน้ากลอง ไม่ต้องมาลีลาพิธีการยึกยักใหญ่โต แมวมองท่านนั้นเดินไปคุยทันที แล้วก็ถามนูนเยสว่าไอ้หนุ่มบ้านเอ็งอยู่ไหนน่ะ พาลุงไปหน่อย ลุงอยากจะคุยกับพ่อกับแม่เอง เมื่อพวกเขาพบกันก็มีการขออนุญาต พานูนเยสไปเผชิญโชคในเมืองหลวงอย่างเป็นทางการ นูนเยสกล่าวคำอำลากับครอบครัวที่ท่ารถ แล้วหันหลังกลืนน้ำตาลงไปในอก แต่นั่นไม่ใช่น้ำตาแห่งความโศกเศร้า มันคือน้ำตาแห่งความปิติ ตอนนั้นเขาอายุราว 14 เท่านั้นครับ ยังเด็กอยู่มาก การเดินทางครั้งนั้น คือความหวังของชีวิตที่มีฟุตบอลมาเกี่ยวพัน นูนเยสก็คล้ายๆกับเด็กน้อยที่เดินทางเข้าเมืองใหญ่นั่นเลยครับ เมื่อรถบัสแล่นเข้าไปในความเป็นเมืองเรื่อยๆ สองข้างทางจากท้องทุ่งก็แปลเป็นตึกรามบ้านช่อง เขาเข้าไปในช่วงพลบค่ำเขาไม่เคยเห็นแสงสีอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต มันทั้งน่าตื่นเต้นและทั้งน่าตกใจ และน่ากังวลใจ เพราะแสงสีหลากเฉดจากหลอดไฟที่สาดเข้าตาของเขา มันบอกชัดเจนว่าเขาหันหลังกลับไปไม่ได้เลยนะ ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้ว เขามาไกลบ้านมากๆแล้ว เขาต้องเอาฟุตบอลมาถมที่ว่างในหัวใจให้หมด แต่ก็ไม่รอดครับแรกๆ เพนาเล่ก็ดูแลเขาอย่างดี จัดที่จัดทางให้เขาอยู่รวมกันกับเพื่อนๆ ที่มาแสวงโชคลูกหนังเช่นกัน วันแล้ววันเล่าผ่านไปอย่างยากลำบาก จนทำให้เขาเกิดอาการ homesick จนได้ นูนเยสได้สิทธิพิเศษทางความรู้สึกในเวลาต่อมา เพราะเพนาเรลอนุญาตให้เขากลับบ้านได้ แต่ต้องรีบกลับมาสโมสรนะ คล้ายๆกับว่าให้กลับไปพักใจก่อนนะไอ้หนุ่ม ไปไปสักปีหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ นูนเยสเติบโตขึ้นมากหลังเหตุการณ์นี้ เขากลับไปเตรียมใจแบบจริงจัง และใช้เวลาประมาณหนึ่งในการเตรียมใจ พอกลับไปอีกครั้ง เขามีกำลังใจขึ้นมา ดูดีขึ้นมาก ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก เขากลับมาอีกครั้งกับความตั้งใจที่มากกว่าเดิม ครั้งนี้เขาทดสอบฝีเท้าได้ผ่านฉลุย ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของอะคาเดมี่ แต่ไม่นานก็ได้รับอาการบาดเจ็บหนัก เอ็นไขว้ของเขามีปัญหา นั่นมันเป็นเรื่องใหญ่ที่ไปสั่นคลอนทางอารมณ์ของเขาแบบเต็มๆ จนกระทั่งมีความคิดแวบในหัวว่าจะเลิกเล่นดีไหมนะ หรือจะสู้ต่ออีกครั้ง หลังจากที่ได้รับการรักษา นูนเยสตัดสินใจเลิกเล่นครับ กว่าปีครึ่งที่เขาไม่ได้เล่นฟุตบอลเลย เพราะต้องพักฟื้น ครอบครัวก็ให้กำลังใจเขาอย่างเต็มที่ เพื่อให้เขากลับมาให้ได้อีกครั้ง พี่ชายของเขาก็ตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลแบบจริงจัง เพราะต้องเลือกครับ เขาเลือกที่จะไปทำงานระบบปกติ เพื่อช่วยครอบครัว นั่นเลยทำให้นูนเยสตระหนัก และเขาเลือกจะกลับมาสู้อีกครั้ง นูนเยสกลับมาซ้อมพร้อมลงเล่นอีกครั้ง แต่อุปสรรคก็ถูกส่งมาท้าทายเขาอีกครั้งเช่นกัน เขาบาดเจ็บหนักอีกครั้งครับ จนต้องถูกหามออกจากสนามทั้งน้ำตา เขาเริ่มเชื่อว่าไม่น่าจะไปได้อีกต่อไปแล้วกับอาชีพนี้ แต่ก็ยังอดทนกับความเจ็บปวด และการพักฟื้นที่ทรมาน ครั้งนี้ที่เขากลับมาไม่มีอะไรมาขวางเขาได้อีกต่อไป บางครั้งผมก็อยากหยุดเล่นฟุตบอลครับ แต่ครอบครัวและเพื่อนๆก็ยังอยู่เคียงข้างผมเสมอ และพวกเขาสนับสนุนให้ผมเดินหน้าต่อไป นูนเยสไม่เคยลืมทุกกำลังใจ ทุกคนที่รายล้อม เขาได้ลงเล่นและมีบทบาทกับสโมสรทำประตูได้ ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่เขาทำได้ ครอบครัวและเพื่อนๆของดาวรุ่งคนนี้ ก็มีความสุขไปด้วยเช่นกัน เขาเต็มใจและเต็มที่กับกีฬานี้มาก เพราะอยากให้ครอบครัวนั้นลิ้มรสกับความสบายบ้าง และเคยไปขอร้องประธานสโมสรเพนาโล สโมสรแรกที่เขาเติบโตขึ้นมา และเขาเองก็ยกให้ที่นี่เป็นสโมสรแห่งชีวิต เพื่อให้ปลดปล่อยเขาไปลุยยุโรป สถานะทางการเงินของเขาจะได้ดีขึ้น และจะได้ซื้อบ้านให้พ่อและแม่ได้อยู่ เพราะเขาจะมีรายได้ที่มากขึ้นแน่นอน เมื่อไม่นานมานี้ครับหลุยส์ ซัวเรสคนบ้านเดียวกันเคยกระทุ้งให้กับทีมงานบาร์เซโลนาจับตามองเด็กคนนี้ไว้ให้ดี และอยากให้สโมสรลองทำดีลเอาตัวนูนเยสมาร่วมทัพบาร์ซ่า แต่ด้วยอะไรก็ตามแต่ที่ยังคงไม่ถึงเวลาของมัน ดีลนี้จึงไม่เกิดขึ้น ก็ถ้าดูจากสายงานและความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลของซัวเรสเชื่อได้เลยว่าเขาต้องเห็นประกายอะไรบางอย่างในตัวของนูนเยสแน่ๆ ถึงกล้าออกตัวขนาดนั้น 4 ล้านไป 24 ล้านกำลังจะ 100 ล้าน นี่คือค่าตัวที่เกิดขึ้นเมื่อนูนเยสย้ายสโมสรครับ ฟุตบอลสนุกทุกครั้งเมื่อมีการแข่งขัน การแพ้การชนะคือเสน่ห์ของทุกกีฬา เบื้องหลังนั้นมันค้าเค้ากันไป บางคนหวือหวา บางคนเรียบง่าย บางคนได้มาอย่างสบายๆ บางคนกลืนน้ำตามาเป็นลิตร ไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังอยู่ในเส้นทางของตัวเอง เส้นทางที่ชีวิตต้องสุขสบายขึ้น หากมีคนกลุ่มหนึ่งอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลา ในช่วงเวลายากลำบาก ช่วงที่คุณกำลังท้อแท้ สิ้นหวังหมดพลัง หากคนกลุ่มนั้นไม่ทอดทิ้งคุณ หากพวกเขาให้กำลังใจคุณ เสียสละบางอย่างในชีวิตเพื่อคุณ ยอมให้คุณได้ในสิ่งที่คุณสมควรจะได้ หากเขารวมพลังกันผลักดัน ช่วยเหลือให้คุณเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ถ้าคุณประสบความสำเร็จในชีวิต พวกเขาก็คู่ควรที่จะอยู่กับคุณ ร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จนี้กับคุณ นูนเยสคงมาไม่ได้ไกลขนาดนี้ หากปราศจากครอบครัวและเข็มทิศชีวิต จากผู้เป็นพ่อทุกวันนี้พ่อของนูนเยสก็เข้ามาช่วยเหลือจัดการในอาชีพนักฟุตบอล และให้คำแนะนำที่ดีในการใช้ชีวิต พี่ชายที่ยอมทิ้งฝันฟุตบอลของตัวเอง ออกมาทำงานในระบบ ช่วยหาเลี้ยงทุกคน คุณลุงโค้ชคนแรกที่ดูแลเขา และสั่งสอนเขาในโลกฟุตบอล นั่นคือเหตุผลที่เวลาเขายิงประตูได้ นูนเยสไม่เคยลืมโค้ชคนนี้ มือที่ชี้ขึ้นไปบนฟ้านั่นแหละครับ คือการบอกกับแกว่า ผมทำได้แล้วนะครับ และคุณแม่ แม่ที่ท้องว่างตอนเขาเข้านอน เขาไม่ยอมมาแชร์อาหารกับลูกชาย แม่ที่ไม่หมดหวัง ออกลุยความยากลำบากเก็บขวดข้างถนน แม่คนนี้ที่เลือกจะอดเพื่อให้ลูกอิ่ม เพราะว่าลูกชายต้องมีแรงออกไปพบเจอกับโลกในวันพรุ่งนี้คำว่าครอบครัวทำให้เราเข้าใจในความหมายที่แท้จริง ของคำว่าเสียสละครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ